คนที่ยังไม่ป่วยเป็นโควิด ท่านจะป้องกันตัวเองจากการเจ็บป่วยได้อย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ วันนี้ป้าปอก็นำความรู้ดีๆเกี่ยวกับการป้องกันตัวเองจากการเจ็บป่วยด้วยโรคโควิดนะคะ ตอนนี้มีหลายคนเลยนะคะ บอกว่าผู้ติดเชื้อมากมายเหลือเกิน จะทำยังไงดีถึงจะไม่ติดสำหรับคนที่ท่านยังไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ทำยังไงถึงจะรอดโดยที่ไม่ติดค่ะ สำหรับการติดเชื้อโควิดนะคะ เชื้อจะเข้าสู่ร่างกายได้อยู่สามช่องทางบนใบหน้าของเรานะคะ ก็จะมีทางตาค่ะ ทางที่มันจะเข้าได้ก็คือรูน้ำตานี่แหละ ถ้าเราไปขยี้ตามันก็จะเข้าได้นะคะ ทางที่สองก็คือรูจมูกค่ะ ติดเชื้อเข้าไปในสารคัดหลั่ง หรือว่าเราสูดดมละอองไอจากเพื่อนที่เขาติดโควิดมา หรือว่าเราสัมผัสมาแล้วเรามาแคะจมูก แบบนี้ก็ติดเชื้อได้นะคะ อีกอันนึงก็คือช่องปากค่ะ ถ้าเชื้อเข้าช่องปากได้เราก็จะติดเชื้อได้นะคะ
วิธีที่ป้องกันตัวเองสูงสุดก็คือต้องยกการ์ดสูงๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆ พยายามอย่าเอามือไปจับหน้าตาหรือว่า แคะขี้ตา แคะขี้มูก หรือว่าล้วงปากล้วงฟัน ไม่ควรจะทำนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาค่ะ แนะนำให้ใส่สองชั้นนะคะ ชั้นในเป็นหน้ากาก surgical mask ชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าหรือหน้ากากแบบไหนก็ได้ที่ท่านคิดว่าจะทำให้มันแนบสนิทดีสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลดีๆเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ จะได้ปลอดภัยกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ